สวัสดีชาวเศรษฐีทุกคนครับ ในวันนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามา เป็นอีเวนต์ตัวละคร หลายๆคนคงเห็นจาก spoil ของอินโดนีเซียกันไปแล้ว ก็คือน้อง เซิร์ฟเกาหลีเรียกว่าดีออนใช่ไหม แต่มาเซิร์ฟไทยเปลี่ยนชื่อเป็นไดออน อ่า เหมือนเหมือนสิงโตไหมไลออนอย่างนี้ ไปดูความสามารถกันดีกว่า ความสามารถของตัวใหม่ก็คือ <coughs> เริ่มจากตัวธรรมดาก่อนมีอยู่ สอง เวอร์ชัน เมื่อเริ่มต้น turn ของเราโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ว่าง ก็คือย้ายไปยังพื้นที่ไหนก็ได้เนาะที่ว่างอยู่ แต่ว่าไม่ใช่เมืองของเราหรือว่าเมืองของศัตรู แล้วก็ถ้าเราก่อสร้างก็จะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสุ่มสร้างเมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์คเอาไว้ในพื้นที่ว่างแบบสุ่ม ก็คือสมมุติทุกครั้งที่เราก่อสร้างโอกาสเนี้ย เอ่อ ทุกครั้งที่เราก่อสร้างก็จะมีโอกาสอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะสุ่มเมืองเมล็ดพันธุ์ผุดไว้ในพื้นที่ว่าง ก็จะแค่ ก็จะเป็นเมืองที่เป็นธงเนาะ ฝ่ายตรงข้ามสามารถตัดได้นะ จนกว่าจะเป็น turn ต่อไปมันถึงจะกลายเป็นแลนด์มาร์ค ก็คือถ้าสมมุติว่าไม่มีใครมาตัดหรือว่าเมืองเมล็ดพันธุ์นั้นไม่โดนทำลาย เมืองเมล็ดพันธุ์นั้นใน turn ถัดไปก็จะเป็นแลนด์มาร์คทันทีทุกเมืองเลย แล้วก็ skill ที่สอง ถ้าเราก่อสร้างโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จพลังงาน ชาร์จพลังงานก็คือจะมีพลังงานที่เป็นหยดน้ำอยู่บนหัวน้องอะ่ะ อยู่ สาม ชาร์จ อ่า ก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จพลังงาน ก็คือถ้าเราก่อสร้างใช่ไหม พลังงานก็จะเก็บสะสมคล้ายๆกับ อืม ทูตสวรรค์อาร์รันอะ แต่ว่าทูตสวรรค์อาร์รันจะเป็นการชาร์จโดยการตกเมืองใช่ไหม แต่ว่าดิออนจะเป็นการชาร์จโดยการสร้าง ก็คือถ้าเราเก็บครบ สาม ชาร์จปุ๊บ เราก็จะติดตั้งสวนองุ่นเอาไว้ในพื้นที่ทั้งหมดของเราเลยนะ ย้ำว่าทั้งหมดเลย พื้นที่ทุกพื้นที่ของเราในแผนที่จะเป็นสวนเถาวัลย์ แล้วก็คงอยู่หนึ่ง turn ก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดักจับฝ่ายตรงข้ามที่เดินจากการทอยเต๋าหรือว่าเที่ยวรอบโลก ก็เป็น skill ดักจับที่สูงมากๆ skill ดักจับของดิออนเนี่ยไม่ใช่ เอ่อ ไดออนเนี่ยไม่ใช่จุดประสงค์ก็คือไม่ได้เป็นการล้มละลายเนาะ แต่ว่าเป็นการ กักเขาไว้หรือว่าทำลายพวก เอ้าเซิร์ฟเรายังไม่มีหมวกไทเทเนียมนี่ก็ ไม่มีอะไรที่สามารถหลุดจากการดักจับได้ในเซิร์ฟเราตอนนี้นะ ก็คือเอาไว้แบบกันเขาอ่ะกันเขาไม่ให้เดินเฉยๆอ่ะเป็นการดักจับเพราะว่าเมืองของน้องจะไม่แพงเนาะเพราะว่าน้องเป็นสาย victory อ่ามาดู ตัว Dark Dion กัน แตกต่างกันยังไงแตกต่างกันตรงที่ดอกไม้เป็นสีดำแล้วก็ ข้างหลัง เหมือนจะมีอะไรดำๆพุ่งขึ้นมาเหมือนน้องโดนเผาอะ ตลกอะ จี เอ็ม ทำไมถึงไม่เอาแบบสัญลักษณ์ที่ถูกปลุกแบบ ของเกาหลีมา อ่า skill ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นธรรมดาเนาะถ้าตัว Dark มาก็ต้อง skill เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นเริ่มต้น turn โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายแล้วก็ก่อสร้างโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุ่มสร้างเมล็ดพันธุ์แล้วก็ skill ที่สองก็จะเป็นโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จพลังงาน อันนี้น่าจะสูงกว่าเซิร์ฟเกาหลีเนาะแต่ว่าไอ skill แรกอะของเซิร์ฟเกาหลีมันจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ skill ที่สองชาร์จมันสูงกว่าเซิร์ฟเกาหลีเพราะว่าเซิร์ฟเกาหลีมันน่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวนองุ่นเอาไว้ดักจับก็จะเป็นโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แทน สูงมากเลย <coughs> จี เอ็ม เขาใจดีแจกตัวน้อง Dark Dion มาให้เราเล่น ลองทดลองเล่นดู สิบ รอบว่าเราจะ รู้สึกพอใจไหมหรือว่าอยากได้ไหมเนาะถือว่าดีนะเนี่ย จี เอ็ม ทำดีมาก เราสามารถเอาน้องมาทดลองเล่นจากกล่องจดหมายได้เนาะน้องจะถูกถูกส่งมาที่กล่องจดหมายของเราแล้วก็รับมาก็จะเล่นได้ทั้งหมด สิบ ครั้ง สิบ รอบก็คือน้อง Dark Dion นี่แหละ เป็นตัวที่ถูกปลุกเป็นตัวเอ่อ ตัว Dark เนาะถ้าอยู่เซิร์ฟไทยก็คือตัว Dark ถ้าสมมติเรา เอ่อถ้าเราปิดอีเวนต์ของน้องไดออน ไดออนใช่ไหม อ๋อ Dark Dion ถ้าเราได้รับ Dark Dion ในช่วงอีเวนต์ ของวันนี้เนาะก็คือวันนี้ก่อนเที่ยงคืน เราก็จะได้อัญมณีประกายผลึกของไดออนมาก็คือมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์จาก ผุด เมืองเมล็ดพันธุ์จาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเซิร์ฟเกาหลี ที่ไม่มีเท่ากับเซิร์ฟเกาหลีตัวที่ถูกปลุกอ่ะอืม แล้วก็มีอีเวนต์เล่นชนะสุดสัปดาห์ก็คือวันที่ สามสิบ กับวันที่ สามสิบเอ็ด ถ้าชนะหนึ่งครั้งในช่วง เอ่อเวลาเที่ยงถึงสี่ทุ่มก็จะได้รับหนึ่งร้อยเพชรเนาะวันละหนึ่งครั้ง มาดูวิธีการทำอีเวนต์กัน วิธีการทำอีเวนต์น่าจะค่อนข้างยากมากๆเลย ก็คือการ เริ่มแรกเลยเราต้องไปเก็บ A บวกอยู่ ห้า ชิ้น เอามาแลกเป็นแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิตได้เนาะ A บวกที่เป็นบัวรดน้ำลึกลับ ห้า ชิ้นเหมือนจะได้ง่ายไง เขาก็เลยเอามาให้แลกเป็นวัตถุดิบแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิต ที่น่าสนใจก็คือบีฮยองรางตัวเดียว อ่า แล้วก็วัตถุดิบหาได้จากการนำ A ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์แล้วก็ต้นอ่อนอย่างละหนึ่งชิ้น มาสุ่มแลกเป็นแพ็กการ์ดวัตถุดิบ A บวก ก็คือมีบัวรดน้ำกับป่าลึก ป่าลึกน่าจะออกยากแหละ เพราะว่าบัวรดน้ำมันสามารถแลกได้ แต่ว่าป่าลึกแลกไม่ได้ ถ้าเราเอาบัวรดน้ำกับป่าลึกอย่างละหนึ่งชิ้นมาแลกก็จะแลกเป็น S Floria คือเพื่อนของน้องใช่ไหม ใช่ แล้วก็สะสม S สามชิ้นเอามาแลกเป็นไดออนตัวธรรมดาได้ ถ้าเราอยากจะได้ไดออนตัวที่เป็น dark ก็ต้องสะสม S อีก สอง ชิ้น สรุปแล้วถ้าเราอยากจะหา Dark ไดออนจริงๆ ก็คือใช้ S ทั้งหมด ห้า ชิ้น แล้วก็เวลาแลกเนี่ยตัวไดออนธรรมดาจะไม่หายไปด้วย กิจกรรมการเล่นก็ เล่น Tourism Line Triple ก็จะได้แพ็กการ์ดของน้องมา แล้วก็ รางวัลปิดอีเวนต์ก็คือถ้าสมมติว่าเราปิด ไดออน ก็จะได้รับ หนึ่งร้อย เพชร แล้วก็ถ้าปิด Dark ไดออนก็จะได้รับ สองร้อย เพชร ถ้าเราปิด Dark ไดออนสรุปก็คือจะได้รับ สามร้อย เพชร จากการปิดตัวธรรมดากับตัว Dark นั่นเองครับ ส่วน buff ของน้องตัวธรรมดาก็คือถ้าเราไปตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามก็จะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าผ่านทางแล้วก็ป้ายสี หลังจากนั้นก็จะบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปภายในแถวด้วย เหมือนเป็น skill ของจี้ใหม่ที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทย ถือว่าเป็น buff เข้ากับน้องได้ดี เพราะว่าเป็นการป้ายสีเหมาะสำหรับสายวิกอยู่แล้ว buff ตัวธรรมดาก็คือเป็นโดรนผุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดรนบริจาค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ เป็น skill โดรนบริจาคเลยนั่นแหละ อ่า น่าจะไม่มีอะไรแล้ว สำหรับคนที่จะหาตัวละครใหม่ Dark ไดออน เนาะ มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นสายวิกอะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การผุด เมืองเมล็ดพันธุ์มันค่อนข้างที่จะน้อยเนาะ มันค่อนข้างที่จะใช้ดวงอยู่ประมาณนึง ถ้าสมมุติว่าในตานั้นอะเราดวงดีมันก็จะผุดดี เอ่อ คิดว่าการจบวิของน้องมันขึ้นอยู่กับการผุดของเมล็ดพันธุ์นี่แหละว่าจะออกดีหรือว่าไม่ดี ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นสายวิกจริงๆ ก็ถ้ามีไอรินแล้วมัน เหมือนไอรินน่าจะเล่นง่ายกว่าหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จี เอ็ม เขาก็แจกตัวละคร Dark Dion มาให้เราทดลองเล่น สิบ รอบเนาะ ถ้า ใครอยากจะลองดูว่า มันเมืองผุดดีไหมหรือว่าชอบไหมก็ ลองรับจากกล่องจดหมายมาทดลองเล่นดู ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนก็ได้ เพราะว่า จี้โหดๆใหม่ๆ หรือว่าตัวละครโหดๆใหม่ๆ ต่อจากนี้มันก็จะมีมาอีกเยอะ ส่วนสำหรับคนที่จะทำอีเวนต์ก็ขอให้ หมดเพชรน้อยๆ แล้วก็ขอให้ปิดน้อยๆนะครับ ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย